มื้อนี่ย้อนไผล่ะ
มีเงินมีทองใช้ซุมื้อนี่ญ้อนไผล่ะ
มีเงินมีทองใช้อยู่ซุมื้อนี่
มีเงินมีทองใช้อยู่ซุมื้อนี่ญ้อนไผล่ะ
ให้ให้มันต้องให้เด้
มีเงินมีทองใช้อยู่ซุมื้อนี่ญ้อนไผล่ะ
เออ นั่นล่ะ เบิ่งดีๆแล้วประโยคอย่ามันหายนะเวลาเราเอามาเทียบกันเพราะอย่าให้ค่าของประโยคมัน ค่าเวลาค่าเวลามันหาย
หายดอก
ให้มันยืดออกบ่แม่นเด้อน่ะอันนั้นอันนั้นจะบ่ลบเด้
หยัง
บ่แม่นย้อนข่อยเป็นจังซี่บ่อ่านอย่ากามักง่ายได
อืม
บ่แม่นบ่แม่นย้อนข่อยเป็นจังซี่บ่
บ่แม่นญ้อนข้อยเป็นจั่งซี้บ่
อย่าบ่แม่นย้อนข่อยเป็นจังซี่บ่ใช่ไหมบ่แม่นย้อนข่อยเป็นจังซี่บ่
บ่แม่นญ้อนข้อยเป็นจั่งซี้บ่
บ่แม่นย้อนข่อยเป็นจังซี่บ่
บ่แม่นญ้อนข้อยเป็นจั่งซี้บ่
เอาตัดให้มัน
ตบโต๊ะเลย
ขั้นเชียว
แปลว่าศูนย์อะนะ
อืมอืมอืมนี่ว่าเขาอินเขาอินเขาสั่งหมอลำจันทร์หอมขนาดแสดงว่ามึงยอดเยี่ยมมากเลยมึงจักว่า
เขาเจ้าอินบ่เขาเจ้าอินหมอลำจันทร์หอมอีหลีบ่เอาแม่นบ่
แมน
อินเขาสร้างนำหั่นบ่
แมน